สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน และที่รักยิ่งของแอดมิน วันนี้จะมานำเสนอ เรื่องราวเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ในเรื่องราวครูบาอาจารย์ ผู้ทรงอภิญญาครับ เรื่องราวของ หลวงปู่สุข แห่งวัดโพธิ์ทรายทอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วาจาสิทธิ์หลวงปู่สุข สั่งสอนโจร ริอาจมาขโมยของในวัด ฤทธิ์อภิญญาหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทอง พระเถราจารย์ ผู้มีตบะบารมีแก่กล้า กิตติคุณความดีศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สุข สมภารแห่งวัดโพธิ์ทรายทอง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นที่เลื่องลือไปไกล ยิ่งในช่วงปัจฉิมวัยของหลวงปู่ กล่าวกันว่า ลานวัดโพธิ์ทรายทอง ไม่เคยว่างเว้นจากผู้คนเลยสักวันเดียว นี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึง บุญบารมีของหลวงปู่สุข ที่ท่านได้อบรมสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ จนปัจจุบันสมัยของท่าน เริ่มแต่หันหน้าเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ปรากฏนามฉายาว่า ธัมมโชโต แปลใจในตามพระพุทธศาสนาว่า ผู้เจริญรุ่งเรืองโชติช่วงในธรรม วันนี้รายการทางแอดมิน จะขอกล่าวถึงเรื่องราวของหลวงปู่สุข ในทางอภิญญาครับ เรื่องราวของหลวงปู่สุข มีมากมาย แต่วันนี้จะมานำเสนอ ในเรื่อง กำราบโจร กล่าวถึงอิทธิปาฏิหาริย์ตบะบารมีหลวงปู่สุข มาเล่าสู่กันฟังครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่อนุชน รุ่นหลังของ ผู้ใคร่ต่อการศึกษา เรียนรู้ต่อไปนะครับ และเพื่อเป็นเรื่องเตือนสติให้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษ ว่ามีอยู่จริง ย้อนไปเมื่อครั้งที่หลวงปู่สุข ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ เวลาที่วัดโพธิ์ทรายทองมีงานบุญ ลูกศิษย์ลูกหา และพุทธศาสนิกชนมากมายจากทั่วสารทิศ ต่างพากันเดินทางมาร่วมงานบุญที่วัด และก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อย ที่ถนัดและมีความสามารถในด้านต่างๆ ปรวนาตนช่วยกิจการงานในวัดในการบุญแต่ละครั้ง เพราะด้วยความศรัทธาในบุญบารมีของหลวงปู่สุข ผู้เป็นสมภารผู้ที่มีตบะบารมีแก่กล้าแห่งวัดโพธิ์ทรายทอง กล่าวถึงกลุ่มแม่ค้าจากต่างถิ่นต่างแดนกลุ่มหนึ่ง เมื่อทราบข่าวว่าที่วัดหลวงปู่มีงานบุญ ก็รวมตัวกันนำข้าวปลาอาหาร เดินทางมาช่วยงานหลวงปู่ที่วัด ด้วยการเป็นแม่ครัวที่ทำอาหารเลี้ยงแขกในงาน พอตกเย็นเมื่อถึงเวลาอาบน้ำ คณะแม่ครัวกลุ่มนี้ก็พากันเก็บสิ่งของและสัมภาระ กระเป๋าตังและของมีค่าเครื่องใช้สอยต่างๆกองไว้รวมกัน แล้วก็พากันไปอาบน้ำในห้องน้ำ เวลาผ่านไปไม่นาน พอสมควรได้สักระยะหนึ่ง เมื่อคณะแม่ครัวพากันอาบน้ำเสร็จ แล้วกลับมาดูที่เก็บของที่พวกตนได้เก็บเอาไว้ แต่ปรากฏว่า กระเป๋าตังและของมีค่าของทุกคน ได้อันตรธานหายไปไหนก็ไม่รู้ ข่าวโจรขโมยกระเป๋าตังของคณะแม่ครัวกลุ่มนี้ ได้ยินไปเข้าหูทางคณะกรรมการและผู้ใหญ่บ้าน ทางคณะกรรมการจึงได้พาคณะแม่ครัวเข้าไปกราบเรียนเรื่องราวให้หลวงปู่สุขทราบ แม่ครัวบางคนก็ถึงกับร้องห่มร้องไห้ ด้วยทรัพย์สินของตนที่สูญหายไป ถ้านับรวมสร้อยคอทองคำและเงินสด ก็เป็นเงินจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับ พอเข้าไปกราบหลวงปู่สุข และ เล่าเรื่องให้ท่านทราบ หลวงปู่ท่านก็เอ่ยปากบอกว่า ของมันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันยังอยู่ในวัดนี่แหละ อย่าร้องไห้ไปเลย แล้วหลวงปู่ท่านก็ให้พวกโยมแม่ครัว นำทางท่านไปที่วางกระเป๋าตังค์ แล้วหลวงปู่สุขก็เอาฝ่ามือ ตบลงพื้นอย่างสุดแรง ปากก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันดังว่า กระเป๋า มันไม่ไปไหน ใครเอาไป มันต้องเอามาคืน พอเช้าวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่า มีชาวบ้านต่างถิ่นมาอยู่ ในกุฏิของหลวงปู่สุข นั่งกอดกระเป๋า ปากก็เอาแต่ร้องว่า เข็ดแล้ว เข็ดแล้ว ไม่เอาแล้ว ผมกลัวแล้ว ต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ชาวบ้านต่างพากันมามุงมองดูหน้า คณะแม่ครัว ที่กระเป๋าตังหาย เมื่อได้ยินข่าวก็รีบพากันมาดู เมื่อเห็นกระเป๋าในมือของหัวขโมย ก็จำได้ทันทีว่านั่นคือกระเป๋าของตน ฝ่ายไอ้หัวขโมยก็ยังไม่หยุดบ่นเพ้อ เหมือนคนเสียสติเป็นบ้า จนหลวงปู่สุข ท่านลงมาดูแล้วเอาน้ำมนต์พรมให้ถึงได้สติกลับคืนมา แล้วโจรนั้นก็ก้มลงกราบขอขมาหลวงปู่สุข และขอขมาเจ้าทรัพย์ หลวงปู่ท่านก็สั่งสอนว่า เออ ต่อไปนี้อย่าได้คิดทำอีก ทรัพย์สินของใครใครเขาก็หวงแหน ชาวบ้านที่มามุงดู และทางคณะกรรมการต่างก็อยากให้แจ้งตำรวจ แต่ด้วยเมตตาธรรมของหลวงปู่ท่าน จึงไม่ให้แจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด และท่านคงเห็นว่าไอ้โจรคนนี้ คงจะเข็ดหลาบไปจนตายแล้วกระมัง ส่วนไอ้โจรขโมยเล่าว่า เมื่อเขาขโมยเอากระเป๋าไปแล้ว พอเดินออกจากวัด ปรากฏว่า เป็นป่าทึบ เดินไปทางไหน ก็กลับมาที่เดิม หาทางออกไม่เจอ ตนเดินอยู่หลายรอบจนเกือบ สว่าง จึงปรากฏ มีพระแก่ๆรูปหนึ่งมาบอกว่า ให้เอาของไปคืนเจ้าของเขาเสีย แล้วพระรูปนั้นก็เดินหายไป เรื่องเล่าขานนี้ เป็นอีกหนึ่งตำนาน ที่แสดงให้เห็นถึงตบะบารมี และวาจาสิทธิ์ของหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทอง ซึ่งท่านเป็นพระเถราจารย์ ผู้มีตบะแก่กล้า ทั้งพระเวทพุทธคอาคม ก็เข้มขลังยิ่งนัก เล่ากันว่าเวลาคนเดินทางไปกราบท่าน และขอของดีจากท่าน หลวงปู่ท่าน จะหยิบจับของที่อยู่ใกล้ตัวให้ เช่นก้านธูปหัวไม้ขีดและรากหญ้าเป็นต้น แต่ทว่า ของที่ได้จากหลวงปู่สุขไป ล้วนเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ทุกชิ้น บังเกิดอิทธิปาฏิหาริย์มากมาย เอาไว้วันหน้าถ้ามีเวลา ทางรายการ ของแอดมิน จะมาเล่าในเรื่องของครูบาอาจารย์พระผู้ทรงอภิญญาครับ วันนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ